สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ใหม่นะครับหวังว่าวันนี้จะเป็นวันจันทร์ที่สดใสของใครหลายๆคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสัปดาห์นี้นะครับมีตัวเลขอะไรที่น่าติดตามกันบ้างนะครับแล้วก็อาจจะสามารถสร้างผลกระทบให้กับ คู่สกุลเงินที่เรากำลังเทรดอยู่เนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงได้อย่างผันผวนนะครับอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจับตาดูนะตัวเลขของ ยู เอส ดอลลาร์ก่อนนะครับสัปดาห์นี้จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับหลักๆเลยเป็นในเรื่องของตัวเลข ซี พี ไอ นะครับแล้วก็ พี พี ไอ ซึ่งเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงสภาวะเงินเฟ้อนะครับของทางสหรัฐนั่นเองต้องบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐโดยเฉพาะ ซี พี ไอ เนี่ยตอนนี้ก็เรียกได้ว่าค่อยๆปรับลดลงมาทีระดับแล้วนะครับท่ามกลางความวิตกกังวลนะครับถึงท่าทีของเฟดในการที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ด้วยนโยบายที่ค่อนข้างแข็งกร้าวนะครับคือปรับในระดับประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้นะในการประชุมครั้งหน้านะครับทีนี้เราต้องมาดูกันนะครับว่า ซี พี ไอ เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันออกมาได้ค่อนข้างหลายแง่เลยนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาดีขึ้นเนี่ยบางทีเฟดอาจจะไม่ได้ชะลอการปรับขึ้นก็ได้เพราะมองว่าการที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อสามารถปรับตัวลดลงได้นะครับแล้วถ้าเงินเฟ้อมันลดจริงๆนะครับก็มีโอกาสที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยในระดับที่ค่อนข้างสูงแบบนี้ได้อีกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเฟดเคยออกมาบอกแล้วนะครับก่อนหน้านี้ว่าอาจจะต้องมีคนเจ็บตัวนะครับธุรกิจอาจจะมีล้มลงบ้างอาจจะเกิด recession นะครับคนอาจจะตกงานมากขึ้นแต่ถ้าอยู่ในระดับที่ พึงพอใจหรือว่าพอรับได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมแลกนะครับนะยอมแลกกับการที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเยอะๆและให้เงินเฟ้อเนี่ยมันปรับตัวลงมาอยู่ระดับที่วางไว้ได้อย่างเร็วที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีการประกาศตัวเลขอื่นด้วยเช่นตัว Retail Sale นั่นเองนะรวมถึง <coughs> รายงานการประชุมนโยบายการเงินของทาง FOMC ด้วยนะครับที่เราจะต้องติดตามกันในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังมีในเรื่องของตัวสกุลเงินยูโรด้วยนะครับจะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ของเยอรมนีนะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรปนะครับตัวนี้ก็ อาจจะเป็นตัวที่พอบอกภาพรวมได้ว่าเงินเฟ้อของยุโรปเนี่ยมีโอกาสที่จะลดลงไหมนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลต่อแนวนโยบายของ อี ซี บี ในอนาคตด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้มีคำกล่าวคุณลากาศด้วยนะแล้วก็ส่วนสัปดาห์นี้นะครับนอกจากสหรัฐแล้วนะยังมีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจที่เราต้องจับตามองกันนะครับหลักๆเลยของก็คือทางของสหราชอาณาจักรนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยประกาศเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขภาคตลาดแรงงานนะครับนะด้านการผลิตนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังอีกทีนะช่วงที่เราเปิดข่าวในตลาดกันนั่นเองนะส่วนราคาทองคำนะครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวนิดนึงนะก็ถึงแม้ว่าจะมีข่าวเข้ามานะครับว่าเมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย สงครามมันเริ่มระอุขึ้นมาอีกครั้งนึงนะครับหลังมีการทำลายสะพานนะครับซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญทางเชื่อมนะระหว่างตัวไครเมียแล้วก็รัสเซียนะครับแต่ว่าก็ได้มีการซ่อมเสร็จแล้วนะครับอันนี้อาจจะเป็นตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำสามารถขยับปรับตัวขึ้นได้ในเช้าวันนี้นะครับแต่ว่า ตลาดก็ได้รับรู้ข่าวสารไปหมดแล้วนะครับแล้วก็มันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่มัน <coughs> บานปลายเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับทองคำจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงเนี่ยหลักๆและคาดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับความแข็งอ่อนนะครับรวมถึงแนวนโยบายของเฟดนั่นเองนะถ้าสมมุติว่าตัวเลขออกมาดีนะครับก็มีโอกาสที่จะกดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่องได้นะครับและนอกจากนี้นะครับก่อนที่เราจะไปข่าวในตารางกันนะครับอันนี้เป็น ข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมนำกลับมาฝากทุกคนนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นนะหลังจากที่ทาง โอเปก เนี่ยประกาศลดกำลังการผลิตลงประมาณสองล้านบาร์เรลต่อวันนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวว่าทางสหราชอาณาจักรเนี่ยอาจจะเดือดร้อนถึงขั้นว่าอาจจะต้องตัดน้ำตัดไฟนะครับในกรณีที่ถ้าในอนาคตหรือว่าช่วงฤดูหนาวที่จะมาถึงเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดหาแหล่งพลังงานทดแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติหรือว่าน้ำมันเข้ามาอย่างเพียงพอนะครับก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้นะครับและถ้าเมื่อโดนตัดน้ำตัดไฟเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ภาคครัวเรือนนะครับที่จะได้รับความเดือดร้อนเนี่ยจะเป็นภาคธุรกิจด้วยนะจะส่งผลในเรื่องของ การผลิตสินค้าและบริการต่างๆด้วยนั่นเองก็อาจจะส่งผลในด้านลบต่อสกุลเงินปอนด์นะครับถ้าเกิดว่ามีปัจจัยนี้เกิดขึ้นจริงๆในอนาคตนั่นเองนะครับ <coughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูข่าวในตารางกันบ้างนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นวันหยุดของแคนาดานะครับเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็วันกีฬาแห่งชาติของญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ทั้งสองประเทศจะหยุดทำการนะครับส่วนวันอังคารนะครับข่าวที่น่าสนใจของเราเนี่ยก็เป็นทางสหราชอาณาจักรนะครับเป็นการประกาศตัวเลขภาคแรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นดัชนีรายได้เฉลี่ยนะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการยื่นรับขอสวัสดิการการว่างงานนะครับอันนี้ก็ให้ติดตามกันด้วยเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเงินเฟ้อยังคงสูงขึ้นนะครับสำหรับ สหราชอาณาจักรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิด recession นะครับหรือดูเหมือนว่าตอนนี้จะเกิดขึ้นแล้วด้วยซ้ำนะครับก็เศรษฐกิจค่อนข้างแย่เงินปอนด์ก็มีโอกาสอ่อนค่าลงนะครับถ้าเกิดว่า สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการเข้ามาแทรกแซงของ บี โอ อี นะครับก็อาจจะอ่อนค่าลงกว่านี้ได้อีกนั่นเองนะครับส่วนวันพุธนะครับที่เราน่าจะต้องติดตามกันก็ช่วงบ่ายนะครับจะเป็นของสหราชอาณาจักรหลักๆเลยนะครับตั้งแต่คำกล่าวของ ประธาน บี โอ อี นะครับรวมถึงตัวเลข จี ดี พี นะครับแล้วก็ตัวเลขเกี่ยวกับดัชนีภาคการผลิตอุตสาหกรรมนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะแล้วก็รายได้ของประชาชนนะครับชาวสหราชอาณาจักรนะก็อาจจะส่งผลให้เกิดความผันผวนต่อสกุลเงินปอนด์ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะจะมีทางสหรัฐนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลข พี พี ไอ นะครับเป็นดัชนีราคาผู้ผลิตนะตัวนี้ก็ เป็นตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็น่าจะส่งผลต่อนโยบายของเฟดด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีคำกล่าวคุณลากาด้วยตรงนี้คำกล่าวของคุณลากาเนี่ยถ้าเราดูดีๆนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างกล่าวเยอะนะฮะแต่ว่าไม่ได้สร้าง impact อะไรให้กับตลาดมากมายนักนะครับเว้นเสียแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยจะมีการกล่าวถึงนโยบายต่างๆที่มันผิดแปลกจากเดิมไปนะครับหรือว่ามีท่าทีในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยตรงนี้อาจจะส่งผลในด้านบวกให้กับสกุลเงินยูโรได้ก็ให้เราระวังนะครับส่วนช่วงตีหนึ่งนะครับของวันพฤหัสเนี่ยจะมี รายงานการประชุมของคณะกรรมการ นโยบายทางการเงินของสหรัฐนะครับหรือว่า FOMC นั่นเองก็ เดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันนะครับว่ามันจะมีอะไรที่มันเป็นประเด็นที่ สร้าง Impact ให้ตลาดหรือว่าแสดงถึงท่าทีแข็งกร้าวนะฮะที่จะปรับขึ้นในอัตราดอกเบี้ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าในรายงานนั้นเนี่ยมีแต่นโยบายที่บ่งบอกไปถึงว่าการจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นนะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นได้นะซึ่งเดี๋ยวทางผมจะสรุปมาให้ฟังนะครับว่ารายงานนี้นะครับมีการกล่าวถึงอะไรบ้างนะแล้วก็วันพฤหัสนะครับช่วงบ่ายโมง เป็นตัวเลข ซี พี ไอ นะของทางยุโรปนะครับอย่างที่ผมบอกนะก็ ของทางเยอรมนีนะครับคาดการเท่าเดิมนะครับนะก็ถ้าออกมาเท่าเดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนักนะครับแต่ถ้าออกมามากกว่าเดิมเนี่ยอันนี้นะครับอาจจะส่งผลต่อนโยบายของ อี ซี บี ในอนาคตแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับส่วนตอนทุ่มครึ่งครับอันนี้คาดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ของตลาดในสัปดาห์นี้นะครับเป็นการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ของทาง สหรัฐนะครับก็คาดการณ์นะครับออกมาว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันจะปรับตัวลดน้อยลงนะครับก็อย่างที่บอกไปนะถ้าลดน้อยลงจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราดูท่าทีของเฟดกันอีกทีนึงนะครับถ้าลดน้อยลงแปลว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ผลมีโอกาสจะปรับขึ้นอีกนะครับอาจจะไม่ได้ชะลออย่างที่หลายคนคิดก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้สนแล้วนะครับสำหรับความเสียหายต่างๆนะครับเพราะว่าเฟดบอกว่าเฟดประเมินไว้หมดแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มีตัวเลขภาคแรงงานนะครับในเรื่องของจำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับก็คาดการณ์ว่าอาจจะออกมา มากขึ้นกว่าเดิมนะครับทีนี้ถ้ามันออกมามากขึ้นกว่าเดิมแต่มันไม่ได้ออกมามากขึ้นจนน่าเกลียดอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลด้านลบต่อสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์สักเท่าไหร่นะครับส่วนสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะฮะสัปดาห์นี้จะประกาศในวันพฤหัสเวลาสี่ทุ่มนะครับราคาน้ำมันของเราก็ยังคงอยู่ในแดนบวกอยู่นะฮะเป็นเทรนด์ขาขึ้นระยะสั้นนะตอนนี้นะครับส่วนวันศุกร์นะครับก็ติดตามตัว Core Retail Sales นะครับเป็นดัชนียอดขายปลีกพื้นฐานของทางสหรัฐนะคาดการณ์ว่าออกมาแย่ลงนะครับก็ถ้าออกมาแย่ลงจริงอาจจะอ่ะออกมาอย่างนี้ออกมาดีขึ้นครับขออภัยนะเป็นการออกมาดีขึ้นอาจจะส่งผลในด้านบวกต่อสกุลเงินสหรัฐได้นั่นเองนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับข่าวหลักๆจะอยู่ช่วงพุธพฤหัสศุกร์นะฮะแต่ว่าจันทร์อังคารก็อย่าประมาทราคานะครับอาจจะสามารถวิ่งได้ทุกเมื่อนะครับก็ให้เรา Money Management กันดีๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ